ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ทำให้วงการทีวีผิดหวัง ล่าสุดรายการก็มาดิครับ ทะลุ สอง ล้านวิว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่บอลเชิญยิ้มปลื้มหนักมากครับทุกคน สืบเนื่องมาจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ทางด้านบอสโจนะครับ ได้ไปร่วมรายการก็มาดิครับ ในช่วงน่าจะเป็นเดือนที่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย โอ้โห เข้าไปติดตามเข้าไปเกาะติดสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเบื้องหน้าต่างๆ ครับทุกคนที่ทางด้านพี่บอลเชิญยิ้ม มาเชิญพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงที่เลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่รายการก็มาดิครับเนี่ยในช่วงพักหลังๆนะครับ รายการก็ค่อนข้างที่จะเรตติ้งเรียบๆเคียงๆนะครับ มีขึ้นบ้างมีลงบ้างนะครับทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอ้โหพี่บอลเชิญยิ้มไม่พลาดเลยที่จะดึงหมอลำที่แบบพุ่งแรงอย่างอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเนี่ยไปร่วมรายการครับ ในช่วงเดือนที่แล้วเรียกได้ว่าทำเอาเรตติ้งพุ่งมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือทะลุ สอง ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่เคยทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวังนะครับ ในบรรยากาศนะครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ร่วมแสดงกับพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักน่ารักมีเหล่าบรรดาตลกนะครับที่มาห้อมล้อมอุ๋งอิ๋งนะครับเพื่อทำให้บรรยากาศเนี่ยสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับต้องยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าน้องจะไปอยู่ในวงการไหนนะครับโดนพี่ๆตลกในวงการเนี่ย แซวต่างๆ อุ๋งอิ๋งก็ยังควบคุมสติตัวเองได้ แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนั่นเองครับทุกคนไม่แปลกใจเลยที่ว่าวิวพุ่งเรตติ้งสูงทุกรายการนะครับ วันนี้โอ้โหพี่บอลเชิญยิ้มน่าจะปลื้มหนักมากเลยนะครับทุกคนที่ดึงวงการหมอลำครับที่หลายคนอาจจะมองว่าวงการหมอลำเนี่ย แคบนะ ไม่ได้มหาชนนะ คนรู้จักน้อย หรือว่าคนนิยมดูเฉพาะภาคอีสานหรือเปล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยกระแสของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังไปทั่วโลก แล้วก็ดังไปทั่วทั่วเมืองไทยนะครับ ภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลาง รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมดนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ากระแสของน้องเนี่ย มาทำให้วงการหมอลำพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือว่างั้นเถอะครับทุกคนเนาะจากในช่วงที่โอ้ตอนนั้นคือโควิด หมอลำค่อนข้างที่จะซบเซามากๆ จากที่บอสโจเนี่ยคือเหมือนกับว่าสาวน้อยเนี่ยจะไปยังไงต่อนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นนางฟ้ามาโปรดนะครับทุกคนมาช่วยให้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดังเปรี้ยงแล้วก็ปังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พาสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมาเป็นหมอลำอันดับหนึ่งได้ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนครับทุกคนอุ๋งอิ๋งทำได้ แล้วก็ดังไปทั่วทุกวงการจริงๆครับ จากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ค่อยไม่เคยเลย ที่จะแบบว่ามีโอกาสได้ไปออกรายการทีวีต่างๆ ตอนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาเนี่ยอุ๋งอิ๋งถือว่าพานะครับพ่อโจเนี่ยดังเปรี้ยงจับเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านตามที่น้องพูดจริงๆนะครับทุกคนออกรายการเป็นว่าเล่นครับ ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราจะเห็นแต่หน้าอุ๋งอิ๋งอยู่หน้าจอแก้วจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่านะครับเมื่อก่อน รายการทีวีค่อนข้างที่จะ drop ลงมามากนะครับจากที่กระแสโซเชียลเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะใครก็มีสื่ออยู่ในมือคนเนี่ยหันไปดูหน้าจอโทรศัพท์มากยิ่งขึ้นดูทีวีน้อยลงว่าเลยครับทุกคนจากทีวีดิจิตอลกลายมาเป็น ระบบ เอช ดี อะไรต่างๆที่เขาได้มีการทำออกมาเนาะอันนี้มิมข่าวกระแสก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเขาแบบ พัฒนามาเรื่อยๆมีเป็นแบบตอนแรกเนาะเป็นทีวีแบบว่าเคเบิลใช่ไหมครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเป็นทีวีดิจิตอลนะครับแล้วก็แบบพัฒนาแบบเหมือนกับโทรศัพท์อะครับทุกคนเขาก็พัฒนาแข่งกับทางด้านโซเชียลบนมือถือเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทีวีค่อนข้างที่จะคนดูน้อยลงแต่ทีเนี้ยพอดึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าไปบนหน้าจอทีวีเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าน้องจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับคือตามไปหมดนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok ต่างๆที่แบบพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับบางคนเนี่ย ไม่เคยดูเลยไม่เคยโหลดแอปนี้เลย TikTok มันคืออะไรคือแบบไม่เคยดูไม่เคยฟัง แต่ทีเนี้ยอุ๋งอิ๋งได้รับงานผ่านการไลฟ์สดบน TikTok พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยทักมาแฟนเพจอุ้มอิ้มเต็มเลยว่าเขาดูกันยังไงเขาโหลดกันยังไงเขาสั่งซื้อกันยังไงนะครับต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ครับทุกคนเป็นปรากฏการณ์จริงๆแล้วอุ้มก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยแล้วก็ในช่วงที่น้องปิดฤดูกาลนะครับทุกคนเทศกาล ผู้สูงวัยเข้าผับ ทุกคนยังจำได้ไหมครับเป็นเทศกาลผู้สูงวัยเข้าผับคือปกติเราจะเห็นแต่วัยรุ่นเข้าผับใช่ไหมครับแฟนคลับแห่ไปดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผู้สูงอายุวัยกลางคนหรือว่าเด็กเล็ก อยากไปดูพี่อุ๋งอิ๋งในผับนะครับทุกคนก็เลยแบบว่าบางคนพกนมไปผับบางคนพกพก เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไปผับนะครับมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่มากๆครับทุกคนเนาะที่น้องเนี่ยมาสร้างปรากฏการณ์นะครับแล้วก็แรงต่อเนื่องโดยการที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปออกรายการเป็นว่าเล่นเลยนะครับ น้องก็ถือได้ว่าน้องมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำจริงๆมาเปิดประตูสู่ต่างประเทศด้วยอุ๋งอิ๋งถือว่าทำให้วงการทีวีเนี่ยหันมาสนใจหมอลำมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้พี่ๆในวงการเนาะ ได้มีโอกาสแบบได้เข้าไปอยู่บนหน้าจอทีวีมากยิ่งขึ้นนะพออุ๋งอิ๋งไปเปิดประตูปุ๊บนะครับเหล่าบรรดา หมอลำคณะอื่นๆหรือว่าหมอลำพี่ๆสมาชิกในวงน้องเองเนี่ยไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครก็ได้ไปออกจอทีวีมากยิ่งขึ้นได้พบปะกับสื่อมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนอุ๋งอิ๋งเนี่ยชักสื่อเข้าวงการหมอลำชักสื่อเข้าบ้านนั่นเองนะครับเนาะมันเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆกับวงการบันเทิงนะครับทุกคนจากที่วงการบันเทิงเมื่อก่อนให้ความสนใจเทน้ำหนักไปที่ข่าวอาชญากรรม ข่าวที่มันแบบร้อนแรงในแต่ละวันแบบ ข่าวปล้นจี้อะไรแบบนี้ครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพออุ๋งอิ๋งมาอยู่ในวงการหมอลำปุ๊บทำให้คนไม่สนใจข่าวเหล่านั้นเลยแม้กระทั่งกระแสการเมืองก็ยังมาทำอะไรอุ๋งอิ๋งไม่ได้นะครับไม่สามารถมาแบบต้านได้เลยตอนนั้นคือน้องไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีการไลฟ์ท่าน นายกท่านหนึ่งนายอดีตนายกท่านหนึ่งกลับมาพอดีแล้วก็สวนกันคือปล่อยพร้อมกัน กลายเป็นว่ากระแสอุ๋งอิ๋งเนี่ยคนดูเยอะกว่า นะครับตอนนั้นคือวัดได้เลยอุ้มเป็นคนวัดเองเลยแล้วก็มาพูดเองแล้วก็มีหลักฐานด้วยในการดูในการชมนะทุกคนมีช่องดังช่องหนึ่งกำลังไลฟ์อยู่แล้วก็ช่องดังอีกช่องหนึ่งกำลังไลฟ์อุ๋งอิ๋งอยู่ชนกันครับเรารู้แหละว่าเขาน่าจะตั้งใจในการชนกันทีเนี้ยกลับกลายเป็นว่าอุ๋งอิ๋งปังกว่านะครับเนาะก็ถือว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหนียวแน่นมากๆนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ก็ไม่เคยทำให้น้องผิดหวังด้วยแหละครับพี่ๆแม่ๆนะครับไม่ว่าน้องจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหน เอฟ ซี แฟนคลับก็คือตามหมดนะครับตามไปหมดเนาะตามไปให้กำลังใจแล้วก็ตามไปดูกันแบบเรียลไทม์กันเลยนะครับแล้วก็วันนี้ขอแสดงความดีใจกับรายการก็มาดิครับด้วยนะครับแล้วก็คลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยทะลุสองล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยจากรอบที่รอบแรกๆช่วงเดือนที่ผ่านมาเหมือนกับ ล้านกว่าๆเนาะล้านแปดล้านเจ็ดล้านแปด ไต่มาเรื่อยๆตอนนี้จนทะลุสองล้านวิวแล้วนะครับทุกคนดีใจกับน้องมากๆดีใจกับทางด้านพี่บอลเชิญยิ้มมากๆที่ได้มีโอกาสมาชักชวนน้องแล้วก็พ่อโจไปร่วมรายการอยากเห็นอีกนะครับซึ่งรายการเขาค่อนข้างเรตติ้งดีครับทุกคนสำหรับรายการก็มาดีครับนะครับแต่ว่าช่วงอิงไปออกคือพุ่งมากพุ่งมากแล้วก็ตอนนี้ใครไปออกก็คือแบบนะคนเข้าไปดูเยอะนะครับสำหรับรายการก็มาดิครับของพี่บอลเชิญยิ้มนะครับเนาะซึ่งรูปแบบรายการก็น่ารักน่ารักนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ